พลูม ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะคะ ขอเชิญคุณน้ำตาลกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำตาล ทิพนารีเองนะคะ ก่อนอื่นน้ำตาลต้องกราบขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางงาน Y Award สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ รางวัลนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ทีมงานที่ดี และก็มีคุณภาพอย่างบริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วี และ Snap ยี่สิบห้า ค่ะ ขอบคุณพี่ถา ขอบคุณพี่ออฟนะคะ ที่ไว้ใจเชื่อใจแล้วก็ให้โอกาสน้ำตาลมาเสมอนะคะ ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังของทางบ้าน จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็ครอบครัว Snap ยี่สิบห้า ด้วยนะคะ ที่ช่วยกันรังสรรค์ซีรีส์เรื่องพลูโตนิทานดวงดวงความรักนี้ขึ้นมา ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักแสดงทุกๆคนเลยนะคะ ที่สำคัญขอบคุณน้องฟิล์มมากๆเลย ขอบคุณที่เป็น partner ที่ดีมากๆของพี่ ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปที่กล่าวมานะคะ น้ำตาลคงไม่มีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาพูดคุยติชม แล้วก็ผลักดันให้ซีรีส์เรื่องนี้ มีแรงกระเพื่อมเพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ค่ะ ในฐานะนักแสดงนี่ถือเป็นรางวัลแรกที่น้ำตาลได้รับค่ะ น้ำตาลขอยืนยันแล้วก็สัญญาว่าน้ำตาลจะตั้งใจถ่ายทอดศิลปะการแสดงที่น้ำตาลรักให้ออกมาดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง